สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ
กินไปเรื่อยแม่อ๊อดห้าโมงครึ่งวันนี้มี
มีไข่เจียวนะคะ แล้วก็มีผัดมะละกอกับไข่นะคะ แล้วก็มีคั่วกระดูกหมู วันนี้ทำเองค่ะ แล้วก็มี
สามอย่างเลย
แตงกวา มีมะเขือ มีถั่วพู แล้วก็มีสตอนะคะ เดี๋ยวเรากินไม่ทัน เมนูวันนี้ก็ มีสามอย่างครับ
นี่คั่วกระดูกหมู
กินไปเรื่อยแม่อ๊อดนะคะ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ พี่ๆ
รสชาติดีจังเลยคั่วกระดูกหมู
มะละกอแบบสุก หวาน แล้วก็ไข่เจียว
เข้ากันเนอะคั่วกระดูกหมูไข่เจียวเนี่ย เข้ากันเลยอะ
กระดูกหมู จะทำหลายวันแล้วไม่ได้ทำค่ะ ก็เลยวันนี้ก็เลยจัดเลย มาทานด้วยกันนะคะ ทานข้าวเย็นค่ะ
คั่วกระดูกหมูอร่อย มันไม่ไม่อยากชิมอย่างอื่น
คั่วกระดูกหมูคุณแม่บอกว่าอร่อยนะคะ
อาจจะมีเค็มนิดนึงติดเค็มกะปิ แต่ก็โอเคพอกินกับข้าวโอเคเลย
คะ
อาจจะมีเค็มติดเค็มกะปินิดนึงแต่พอกินกับข้าวโอเคเลยเพราะบ้านเราไม่กินเค็มไง นึกถึงไอ้แตน ขอชิมนี่หน่อยนะ ยังไม่ได้ชิมอีกหนึ่งอย่าง
ไม่อยากพูดนะคะ ที่แม่ซื้อมาวันนั้นเนี่ย
เออ
สี่สิบห้าบาท
มะละกอพันธุ์อะไรไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
อร่อย
อะไรนะ
อร่อยเลย แต่ อร่อยสุดตกลง
มะละกอสุกเวลาเวลาเราผัดมันจะหวานนะคะ
อืม อร่อย
ปกติไม่ค่อยชอบผัดมะละกอสุก
นึกถึงพี่หนาวน่าจะได้ชิมอันนี้นะ
เพราะว่าพอผัดมะละกอสุกแล้วมันจะหวานไม่ต้องอะไรมาก
อร่อยอันนี้หวานเลย
ผัดใส่หมูสามชั้นก็เข้ากันนะ มันจะหอม
ไม่ว่าใส่ไข่เนี่ยดีละ วันเนี้ย
นี่ กับข้าวก็มีประมาณนี้นะคะวันนี้
อืมแค่นี้ก็เยอะแล้ว
สามอย่าง แล้วก็มีผัก แตงกวานี้ว่าจะผัด ไม่ได้ผัด เพราะมีผัดมะละกอแล้ว
อืมกระดูกหมูนัวจริง
อร่อยปะ
อร่อย ราดน้ำแกงอร่อยเลยอ่ะ วันนี้ยังนึกอยู่เลยเอ๊ะอยากซื้อแกงคั่วกระดูกหมูตอนเช้า ไม่ต้องซื้อได้มากินแล้ว
แม่จับช้อนดีๆ
มันต้องแพ้
มาทานด้วยกันนะคะ
ผัดมะละกออร่อยอ่ะมันหวานแล้วมันแปลกจังเลย อร่อยกว่าทุกทีเราต้องอืมถ้าแกงส้มน่าอร่อยนะมะละกอเนี่ยนะ อืม เนี่ย ราดน้ำไปเลยค่ะทุกทีไม่ราด
ทุกทีไม่ราด
นี่วันนี้ไม่เผ็ดมากราดน้ำเลย อืม นัวจริง
เป็นกระดูกซี่โครงนะคะ ไม่ใช่กระดูกอ่อน
อืมแต่มันไม่อ่อนนะ
<coughs> นี่นะคะ เข้ากันเลยค่ะกับสตอ แต่ว่ามันจะดำหน่อยเพราะว่า มันจะมีเสียงรถรบกวนหน่อยนะคะ วันนี้
เปิดประตู
แมงกะไซเยอะ แมงกะไซเยอะนะคะ
เอฟ ซี บอกให้นั่งมุมนี้ กระดูกห้าอันแล้ววันนี้
กินเลยค่ะ
มันอร่อยจริงนะ รสชาติอ่ะ
มีเป็นหม้อนะคะ แกง กระดูกหมูไว้หม้อนึง พี่เขาจะมากินด้วยแต่ยังไม่ได้โผล่มา
ดูหนังอยู่ ดูหนังที่ห้องติดละคร
เขาก็ยังไม่ได้มานะคะ คลิปนี้เดี๋ยวขอปิดคลิปไปก่อนนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝากช่องกินไปเรื่อยแม่อ๊อดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ